คุณผู้ชมคุณผู้ฟังเมื่อวานสภากทมเดือดพลั่กๆเลย
เออย้ำว่าสภากทมอืม
เรื่องของเรื่อง สกสมาชิกสภากทมจากพรรคเพื่อไทยลุกขึ้นมาตีกันเองตีกันจนเลือดสาดเลยนะ
ใช่พรรคพรรคเดียวกันด้วยนะเขาตีกันเองนะไม่ได้ตีต่างพรรคนะ
ตีกันจนกระทั่งสภาป่วนต้องสั่งพักการประชุมอะไรประมาณนั้น
ชั่วโมงหนึ่ง ใช่ค่ะ
โอ้โหเกิดอะไรขึ้น
เลือดสาดไหม
ถ้าถามว่าเกิดอะไรขึ้นต้องย้อนความกลับไปนิดหนึ่ง
อืม ค่ะ
ย้อนความกลับไปเมื่อวันที่หนึ่ง
หนึ่งกรกฎาคม
กรกฎาคมที่ผ่านมา
ใช่ค่ะ
ต้องเข้าใจระบบการทำงาน
ของท้องถิ่น
ของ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 ท้องถิ่นกันสักนิดหนึ่งกันนะครับ
ค่ะ อืม
คือพรรคเพื่อไทยเนี่ย เขาก็แบ่งโซน
ค่ะ
เป็นโซนโซน
ค่ะ
ในโซนกทมในโซนกรุงเทพเนี่ยเขามีการตั้งคณะกรรมการขึ้นมาบริหารจัดการพื้นที่ภาคกทม
อืม
แต่คราวนี้เนื่องจากว่า มันใกล้จะถึงฤดูเลือกตั้งผู้ว่ากทม
ใช่แล้ว
และใกล้จะถึงฤดูเลือกตั้งสภากทม
สก ใช่ค่ะ
เข้าใจว่าปีหน้า
ใช่ปีหน้าค่ะ
เข้าใจว่าปีหน้าไอ้เรื่องอย่างนี้เขาต้องเตรียมการล่วงหน้าอย่างน้อยหนึ่งปี
เป็นปีอ่ะใช่
ดังนั้นพรรคเพื่อไทยจึงตั้งคณะกรรมการขึ้นมาคณะหนึ่งเรียกว่าคณะกรรมการเตรียมการเลือกตั้งท้องถิ่นกรุงเทพมหานคร
จะส่งใครอะไรยังไง เตรียมการเลือกตั้งท้องถิ่นกทม ใช่ค่ะ
อืม หนึ่งกรกฎาคมเมื่อวันอังคารที่ผ่านมา
ใช่ค่ะมีการประชุม
คณะกรรมการเตรียมการชุดดังว่าชุดนี้มีใครเป็นประธานครับ
คุณสรวงศ์เทียนทองค่ะ
เลขาธิการพรรค
เลขาธิการพรรคเป็นประธานคณะกรรมการชุดนี้นะคะคณะกรรมการเตรียมการ
ส่วน ส่วนรองประธานก็คือบิ๊กเผา
อ่า
จักรพงษ์แสงมณี
ซึ่งยังไม่ได้เป็นรัฐมนตรี อืม
กรรมการเตรียมการก็ได้แก่บิ๊กเนมทั้งนั้นเช่นดรอิ่ม
ใช่ค่ะคุณยรัตน์ใช่สำเร็จวานิช
คุณพลภูมิ
คุณพลภูมิพิพัฒน์ภูมิประเทศคุณพงศ์กวินจึงรุ่งเรืองกิจรัฐมนตรีแรงงาน
ด้วยความเคารพ
คุณดอนพรปุณกันอีกอืม
ด้วยความเคารพคณะกรรมการชุดนี้ ระดับรัฐมนตรีมีอย่างน้อยสามคนนะ
ค่ะ
รัฐมนตรีสรวงศ์รัฐมนตรีบอยก็เป็นประธานนะ
ค่ะรัฐมนตรีอิ่ม
รัฐมนตรีอิ่มรัฐมนตรีช่วยมหาดไทยก็เป็นกรรมการนะ
ตี ใช่ค่ะ
พงศ์กวินรัฐมนตรีว่าการแรงงานสดๆร้อนๆก็ลงมาเป็นกรรมการดูแลภาคกทมด้วยนะ
แรงงาน เออแล้วว่าที่รัฐมนตรีจากพงศ์อาจจะรอบหน้าด้วยอืม
คณะกรรมการเตรียมการเลือกตั้งท้องถิ่นกรุงเทพมหานครของพรรคเพื่อไทยก็ประชุมกันเมื่อวันที่หนึ่ง
ค่ะ
แล้วเขาก็มีมติดังต่อไปนี้
ผลการประชุมเดี๋ยวจะให้ดูเลยนะผลการประชุมราย
หนึ่งหนึ่ง
หนึ่งก็คือรายงานผลคะแนนเสียงข้างมากคณะกรรมการการเลือกตั้งท้องถิ่นดังนี้คือนายวิพุทธศรีวอุไรรับตำแหน่งประธานสภากรุงเทพมหานคร
อธิบายกันนิดหนึ่ง
อืม
คือคุณวิพุทธเนี่ยแต่เดิมก็เป็นรองประธานสภากทมคนที่หนึ่ง
ใช่ค่ะ
ตามมติเมื่อวันที่หนึ่ง ตกลงว่าจะขยับคุณวิพุทธขึ้นมาเป็นประธาน
ค่ะ
สภากทมดังนั้นดังนั้น
ใช่ คุณวิพิธก็ต้อง
โดยกระบวนการโดยกระบวนการคุณวิพุทธก็ต้องลาออก
ต้องไปลาออกจากรองประธาน
จากรองประธานสภาคนที่หนึ่ง
จึงจะได้เสนอชื่อเป็นประธาน
และเพื่อที่จะรอรับการเสนอชื่อรอรับการเลือกขึ้นมาเป็นประธานสภา
เป็นประธาน ใช่ค่ะ
ซึ่งคุณวิพุทธก็ลาออกแล้วนะ
ใช่ค่ะลาออกแล้วตามขั้นตอนกระบวนการลาออกเพราะเตรียมแล้วไงอืม
โอเค ผลการประชุมยังมีข้อที่สอง
ค่ะ
ข้อที่สอง
ข้อที่สองนายเนติภูมิค่ะ
มิ่งรุจิลาลัย
รับตำ ใช่รับตำแหน่งนะคะรองประธานสภากรุงเทพมหานครคนที่หนึ่งก็แทนนั่นแหละแทนคุณพุทธที่ออกไป อืม
หมายความว่าหมายความว่าประธานกทมสภากทมคนปัจจุบันคือดร.จรใช่ไหม
ใช่ค่ะ
คุณสุรจิตพงษ์สิงห์วิทยา
ค่ะ
ก็จะต้อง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 ยอมลาออก
ต้องต้องออกอ่ะไม่งั้นจะมีประธานคนใหม่ได้ไงคนเก่าต้องออกก่อน
คือฟังดูตามนี้มันก็น่าจะไม่มีอะไรใช่ไหม
คือถ้าคุยกันตกลงกันเรียบร้อยมีการเจรจาคนเก่าออกคนใหม่ก็เตรียมขึ้นตามสเต็ปก็จะไม่มีเรื่อง
คือ คือทางพรรคเนี่ยเขาก็มีมติเรียบร้อยแล้วล่ะ
ใช่วันที่หนึ่ง
เขาจะให้ดร.จรคุณสุรจิตเนี่ย ลุกจากประธานสภากทม
ค่ะ
แล้วก็จะขยับรองประธานสภากทมคนที่หนึ่งก็คือคุณวิพุทธขึ้นมาเป็นประธานสภาแทนในหนึ่งปีที่เหลืออยู่กลมๆนะ
วิพุทธ ใช่ค่ะ อืม
ขณะเดียวกันก็จะเอาใหม่มาแรง
เนติภูมิ
เนติภูมิซึ่งเป็นลูกชายของนิติภูมินั่นแหละ
อืม
เข้ามาเป็นรองประธานสภาคนที่หนึ่งแทน
ค่ะ
ในห้วงเวลาหนึ่งปีที่เหลืออยู่ของสภากทม
ใช่เขาก็
ก็เป็นการเตรียมการเป็นการจัดวางขุนพลกัน
เขาแพลนกันเรียบร้อยคือคุยกันเรียบร้อยแล้วแหละแต่มันไม่จบ
ทีนี้ทีนี้เขาก็ตกลงกันอย่างนี้
ค่ะ
ไอ้การขยับตำแหน่ง ทั้งหลายทั้งปวงที่ว่ากันเนี่ย ให้ไป action กันในการประชุมสภากทมเมื่อวานก็คือสองกรกฎาคม
ที่เดือดนั่นแหละอืม
ปรากฏว่าเอาเข้าจริงๆมันเรียบร้อยเฉพาะในส่วนวิพุทธลาออก
ค่ะ
ในส่วนของเนติภูมิเข้ามาเป็นรองประธานสภากทมคนที่หนึ่ง
ค่ะ
แต่ในส่วนตำแหน่งประธานสภากทมมีปัญหา
ใช่แล้ว
ปัญหาก็คือว่าดร.จรไม่ได้ลาออก
คุณสุรจิตไม่ลาออก
เมื่อดร.จรไม่ได้ลาออก
แล้วคุณวิพุทธจะขึ้นมาได้ไง
สก สายเพื่อไทยคนหนึ่ง
ค่ะ
ก็คือคุณนฤนันท์นฤนันมน
ค่ะห่วงทรัพย์
ห่วงทรัพย์
ค่ะ
ซึ่งเป็นสกเขตของสังวาก็ลุกขึ้นมาเสนอยติด่วนด้วยวาจา
ใช่แล้ว
อาศัยข้อประชุมข้อบังคับการประชุมนู่นนี่นั่นก็ว่ากันไป
นี่นะและจำนวนสมาชิกรับรองอะไรต่างๆอืม
ขอให้มีการประชุมลับ
ค่ะ
เพื่อที่จัดให้มีการเลือกตั้งประธานสภากทมคนใหม่
ประธานสภา ใช่แล้ว
ปรากฏว่าดร.จรไม่ยอมบรรจุเข้าวาระ
อืม นั่นแหละที่เป็นประเด็นเดือดกันเนี่ยแหละ
เอาละครับเกิดอะไรขึ้นตกลงกันแล้วทำไมไม่เป็นไปตามข้อตกลง
ที่ตกลงกันไว้ว่าจะอยู่หนึ่งปีแล้วจะเปลี่ยนคนอื่นขึ้นมาเพราะฉะนั้นเราจะไปกันที่ คุณสุรจิตพงษ์สิงห์วิทยาประธานสภากทมคนปัจจุบันนะคะหรือดร.จรนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับดร.
ครับ สวัสดีครับ
จร
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ยังไงคะสวัสดีค่ะ
เอ๊ะดร.จรจริงๆจริงๆเมื่อวันที่หนึ่งนะ
สวัสดีครับ
ทางพรรคเพื่อไทยเขาก็ประชุมกันไปแล้วก็มีมติกันไปแล้วจะขยับใครอะไรอย่างไรทำไมเมื่อวานจึงเกิดเรื่องวุ่นวายทำไมจึงไม่จบกันเมื่อวาน
ไม่จบ
คือโดยปกติเนี่ยก็คือที่ผมได้รับโอกาสตรงนี้ก็คือทาง พรรคนะฮะ ทางพรรคก็คือให้ผมเป็นวาระสองปีนะครับ
ครับ
ก็ตามที่ได้คุยกันไว้ครับ ทีนี้ผมไม่แน่ใจว่า เกิดอะไรขึ้นนะครับ
ครับ
ภายใน
อืม
ภายในพรรคหรือเปล่าหรืออย่างนี้ผมไม่แน่ใจซึ่งผู้ใหญ่ในพรรคอาจจะไม่มีส่วนรู้ส่วนเห็นตรงนี้ครับ
ครับ
แต่ตอนที่หนังสือออกมาเนี่ยผมก็อยู่โรงพยาบาลครับไม่ได้
อืม
ครับ
ไม่ไม่ได้ไม่ได้รับรับทราบตรงนี้ครับ
ครับ ครับครับผมผมย้อนความนิดนึงแต่เดิมพรรคเพื่อไทยตกลงให้ดร.จรเป็นประธานสภา กทมสองปี
อืม
ครับเช่นประธานคนเก่าก็สองปีครับ
อยู่กันอยู่กันคนละครึ่งเทอมว่ากัน
อ๋อเท่ากับคนเก่า
ครับก็คือคือ
ว่า
สองปีโดยมีเงื่อนไขการหนึ่งก็คือว่าคนที่เป็นแล้วต้องไม่มีสิทธิ์จะเป็นอีก
อ๋อครับครับครับ
ครับก็คือเพื่อที่ให้สมาชิกท่านอื่นเนี่ยได้มีโอกาสตรงนี้นะครับ
ก็เวียนเวียนกันไปเวียนเวียนกันไป
อ่า ก็เวียนกัน
อ่า
อยู่คนละครบอยู่คนละครึ่งเทอมนะว่างั้นเถอะ
ไปตามกำหนด
อ่าครับครับครับ
ถูกไหมฮะ ปรากฏว่ามันยังไม่ครบสองปีอยู่ๆก็มีคนสะกิดจะให้ลาออกถูกไหมฮะ
ครับ ครับครับ
คนที่มาบอกให้ดร.จรลาออกเป็นใครครับ
ผมขอไม่พูดชื่อแล้วกันครับ
อืม
เป็นเหตุการณ์ก่อนเมื่อวานก่อนวันที่สองกรกฎาคมใช่ไหมครับ
ครับ ครับ
เขามาสะกิดเขาบอกว่าทางพรรคจะให้ เขาจะเปลี่ยนตัวว่างั้นเถอะจะเอาคุณวิพุทธมาเป็นแทนถูกไหมฮะ
อืม อืม
ก็เปลี่ยนหลักการใหม่ครับหลักการที่เดิมที่ว่าเป็นสองปี
จาก
อันนี้ไม่ใช่
ให้เหลือปี
เป็น
ละ
เดียว
แล้วไม่เป็นอีกนะครับแต่นี้ก็คือเปลี่ยนหลักการก็คือว่า
อืม
เหลือปีเดียว
เหลือปีเดียวใช่ไหมอืม
อ่า มันคือจริงๆมันมันเลยมันเลยปีหนึ่งมาแล้วครับ
อืม
ครับ
วาระเหลืออีกกี่เดือนครับเนี่ย
ประมาณสิบเดือนครับ
เอาเหลืออีกสิบเดือนก็จะเลือกตั้งใหม่โอเคเข้าใจ
อ๋อละสิบเดือน อืม
ครับ
ละเหลืออีกสิบเดือนแค่นั้นคือปีหน้านั่นแหละก็จะต้องมีการเลือกตั้งกันใหม่สภา
ครับ
กทมอืม
อ่าใช่ครับ
ทีนี้ทีนี้คนที่มาบอกกับดร.จรเนี่ยมีคำอธิบายไหมครับพรรค
ทำไมเปลี่ยน
มีเหตุผลอะไรอย่างไรจึงจึงไปเปลี่ยนมติเดิม
อืม ไปเปลี่ยนเงื่อนไข อืม
ผมก็ไม่ทราบเหมือนกัน <laughs> ว่า ก็ก็ยังยังไม่มีเหตุผลอะไรที่ชัดเจนครับผมก็ไม่ทราบเลยครับ
วันนั้นวันนั้นดร.จรถามดร.อิ่มถามดร.อิ่มไหมครับดร.อิ่มซึ่งรับผิดชอบแล้วมีคนมาประสานเรื่องสภา กทมนี่แหละดร.อิ่มมาสะกิดให้ ให้ลาออกว่ากันอย่างนั้นเถอะดร.อิ่มไม่ได้อธิบายเลยครับว่าพรรคมีเหตุผลอะไรจึงเปลี่ยนหลักการเปลี่ยนมติเดิม
ครับ คือเหตุการณ์มันเกิดขึ้นเร็วมากครับแล้วก็ ซึ่งผมเองก็ยังยังยังงงอยู่ว่ามันมันเกิดเหตุผลคืออะไรนะฮะแล้วก็ ซึ่งผมเองก็อยู่กับพรรคมานานมากนะฮะมีความรักความผูกพันกับพรรคอยู่มาเกือบสิบกว่าปีจะยี่สิบปีแล้วครับก็
อืม อืม อืมอืม
ก็ยังงงว่าเออไป
อืมอ๋อ
มีไป ขัดใจใครอะไรยังไงหรือเปล่าหรืออะไรเงี้ยเออถ้าผมผิดจริยธรรมหรือผิดวินัยหรืออะไรเงี้ยอันนี้ผมเข้าใจได้ผมก็พร้อมยินดีที่จะ
อ๋อเข้าใจละ อ๋อ
ยินดีที่จะสละตำแหน่งตรงนี้อยู่แล้วนะครับแล้วก็ถ้าเป็นยึดกฎกติกาเดิมมันก็มันก็จบอะครับ
อ๋อ อ๋อฮะฮะอ๋อเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วคณะกรรมการที่ชื่อว่าเตรียมการเลือกตั้งท้องถิ่นกทมเขาประชุมเมื่อวันที่หนึ่งกรกฎาคมตอนบ่ายสามโมงผมเข้าใจว่ามีมติสับเรียบร้อยตกเย็นวันนั้นตกเย็นวันที่หนึ่ง
ครับ ครับ
ค่ะ
ดร.อิมก็จะมาบอกกับดร.จรว่าพรรคเขาจะให้เปลี่ยนตัวนะจะเอาวิพุทธมาเป็นประธานแทนนะ
อืม อืม
แต่ว่าดร.อิ่มก็ไม่ได้อธิบาย
เหตุผลทำไมเปลี่ยน
เหตุผลของพรรค
อืม
ทำไมจึงกลับมติเปลี่ยนหลักการก็ไม่ได้อธิบายเลยครับ
คือผมเห็นอยู่ในไลน์ครับเห็นอยู่ในไลน์กลุ่มแล้วผมก็เลยเอางงว่าเออมันมันอย่างมันสรุปเป็นอย่างนี้แล้วเหรอคืออ่ะ
ไอ้ตอนเย็นวันที่หนึ่งทำไมไม่ถามดร.อิ่มให้มันชัดเจนกันไปเลยล่ะ
ก็ ตรงนี้มันมันหลายๆส่วนนะฮะมันมีผมก็ไม่แน่ใจว่าใครเป็นคนออกตรงนี้ฮะไม่รู้จะถาม ไปแล้วมันจะถามใครอะไรยังไงมันก็ มันเป็นสิ่งที่ก็งงว่าเพราะตามที่ วาระตามที่มีกฎหมายรับรองมันคือสองปีครับแต่นี้การเปลี่ยนวาระหรือว่าเปลี่ยนหลักการเนี่ยมันก็ต้องมีเหตุผลมาคุยกันก่อนถูกไหมครับก่อนที่จะ
ครับ
ค่ะ
มีการออกเอกสารออกมาอย่างเงี้ยครับ
อืม ค่ะ
อ๋อครับครับมาเห็นกันอีกทีก็คือเห็นบันทึกการประชุม
ตอนเป็นเอกสาร มติออกมาแล้ว
ของคณะกรรมการเตรียมการเลือกตั้งแล้วถูกไหมฮะ
ครับ
อ๋อครับครับจึงงงๆนิดหนึ่งอ้าวแล้วตอนเย็นวันที่หนึ่งดร.อิ่มเขาก็บอกด้วยตัวเองนี่ไม่ไม่ใช่เหรอ
ซึ่งจริงๆเนี่ยการการยื่นนะฮะยื่นยติยื่นอะไรอย่างเงี้ยครับมันมันมันก็มีเหตุการณ์เกิดขึ้นในวันถัดมาก็คือเข้าใจว่า ทางสมาชิกเองอาจจะไม่ทราบหลักการหรือเปล่าว่า ยื่นมาอย่างเงี้ยแล้วมันก็เป็นออกมา ในรูปแบบที่เป็นยื่นยติด่วนตรงนี้ครับ
ครับ ครับครับ
ค่ะ
ครับซึ่งซึ่งผมผมยังไม่ได้ลาออกฮะ
จากวันที่ โอเค
อืม
เหมือน
โอเค
ครับ
จากวันที่หนึ่งขยับมาวันที่สองก็คือเมื่อวานมีการประชุมสภากทม
ครับ
คุณวิพุทธก็ลาออกจากประธานรองประธานสภาคนที่หนึ่งเพื่อรอจ่อขึ้นประธานสภากทมคนต่อไป
อืม
ครับ
ซึ่งก็ไม่มีอะไรจากนั้นเนติภูมิก็ได้รับการโหวตเข้ามาเป็นรองประธานสภาคนที่หนึ่งแทนคุณวิพุทธก็จบ
จบในตำแหน่งนี้
ไอ้ที่มันไม่จบก็คือตำแหน่งประธานสภา
ของคุณวิพุทธ
เเพราะเพราะคุณเพราะดร.จรไม่ยอมลาออกดังนั้นคุณณฤนันมนจึงถูกสะกิดจากทางพรรคให้เป็นคนลุกขึ้นมาเสนอยติ
ติด่วนด้วยวาจา
โดนด้วยวาจา ขอเลือกประธานสภาคนใหม่เหตุการณ์เป็นดังนั้นใช่ไหมฮะ
อืม
อ่าใช่ครับใช่ครับ
โอเค
ค่ะ
อืม
คือเหตุการณ์ก็คือเหตุการณ์คือสมาชิกเสนอยติมาซึ่งเป็นยติด่วน
อืม อืม
ยติด่วนด้วยวาจาเนี่ยก็คือยติด่วนมันก็อยู่ที่ ดุลยพินิจของประธานนะฮะว่าเห็นสมควรว่าเป็นเรื่องด่วนหรือเปล่า
อืม ครับ
ซึ่งผมดูแล้วเนี่ยมันไม่ได้เป็นปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนนะครับแล้วก็ไม่ได้มีเหตุการณ์อะไรที่ฉุกละหุกหรือว่าจำเป็นต้องเร่งเร่งรีบเข้ามาในสภา
ครับ ครับ ครับ
นะครับแล้วก็ซึ่งยติตัวนี้เนี่ยมันก็สามารถยื่นปกติได้
ครับ ครับ
ซึ่งก็เป็นอาทิตย์ถัดไปหรืออะไรเงี้ยคุณก็สามารถยื่นได้ผ่านกระบวนการผ่านขั้นตอน
อื มอ๋อ
ซึ่งมีขั้นตอนของมันอยู่แล้วนะครับซึ่งตามที่ ข้อบังคับการประชุมเนี่ยมันก็ระบุชัดเจนข้อสามสิบแปดวรรคสองนะครับ
ครับ
อืม
ครับ
สามสิบแปดวรรคหนึ่งกับวรรคสองเนี่ยมันก็ระบุชัดเจนส่วนข้อสามสิบเก้าเนี่ยก็จะเป็นเกี่ยวข้องกับ
ครับ
ยติด่วนครับ
ครับ
ค่ะ
ประมาณนั้นครับ
ครับ เมื่อดร.จรใช้สิทธิ์ใช้ความเป็นประธานสภาไม่บรรจุเข้าวาระ คุณนฤนันมนจึงลุกขึ้นมาวิ่งสู้ฟัดเลย
ครับ
อืม
ก็ต่อล้อต่อเถียงกันอยู่พักใหญ่พอสมควรจนกระทั่ง ต้องพักการประชุมทราบว่าระหว่างพักการประชุมดร.อิ่มก็รีบไปที่สภากทมก็เข้าไปเคลียร์เข้าไปคุยกับดร.จร เมื่อวานเนี่ยนะครับ เคลียร์และคุยกันอย่างไรทำไมจึงยังไม่จบอีกครับ
อืม
คือคือด้วยด้วยหลักการนะฮะคือด้วยหลักการที่ผมย้ำมาฮะว่าด้วยหลักการเดิมที่ผมดำรงตำแหน่งตรงนี้ครับแล้วก็ หลักการมันเปลี่ยนทีนี้หลักการเปลี่ยนมันก็ต้องมีเหตุผลว่าเออ เหตุใดถึงจะต้องให้ให้ผมเนี่ยลงจากตำแหน่งผมทำผิดอะไรผิดจริยธรรมหรือผิดวินัยที่ผมชี้แจงไว้ตั้งแต่ตอนแรกนะครับก็ระบุมาชัดเจนแล้วคือมันต้องพูดคุยกันชัดเจนนะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ
ครับครับครับ
แล้วก็ การดำเนินการเนี่ยในการที่จะ เปลี่ยนประธานสภาเนี่ยขั้นตอนก็ยังไม่ถูกหลักการ
ครับ ครับ ครับครับ
นะครับก็คือตรงนี้ก็อยู่อยู่ระหว่างการพูดคุยกันว่าเออ มันมันก็ต้องแก้ไขตรงหลักการตรงนี้ให้มันถูกต้องก่อนเพื่อ
ครับ ครับ
อืม
ที่ว่าให้มันเดินไปต่อได้ครับ
ครับดร.อิ่มบอกกับเราอย่างไรครับดร.จร
อืม
ตอนที่เมื่อวานที่เข้าไปที่ห้องทำงานของดร.จรดร.อิ่มมาแจ้งอย่างไร
มาแจ้งอ่ะ อ่ะเขาแจ้งยังไงคะ ทำไมมันถึงไม่จบ
ก็ก็ไม่ได้ไม่ได้พูดคุยอะไรกันมากครับท่านก็มาหลายๆท่านนะฮะก็คือพูดคุยกันปกติเล็กๆน้อยๆแล้วก็เนื่องจากยังอยู่ในช่วงการประชุมอยู่นะครับผมก็ไม่ได้ไม่ได้พูดคุยอะไรได้ได้เยอะเท่าที่ควร ครับก็ดำเนินการประชุมต่อให้แล้วเสร็จครับเพราะวาระเมื่อวานเยอะมากครับ
ครับ ครับครับฟังว่าด้านหนึ่งดร.อิ่มก็บุกไปเคลียร์ดร.จรถึงห้องทำงานประธานสภาแต่อีกด้านหนึ่งสกสายเพื่อไทยจำนวนหนึ่งก็ฮอตไลน์ไปที่คุณทักษิณ
ครับ ไอ้อันนี้อันนี้ผมไม่ทราบเลยครับ
อืม
คุณทักษิณโทรมาหาดร.จรไหม
ไม่ไม่มีครับไม่ทราบเลยครับไม่ไม่มีการติดต่อครับ
มีใครสะกิดให้ดร.จรโทรไปหาคุณทักษิณมีไหม
โทรไปหา มีไหม
ไม่ไม่มีครับท่านท่านไม่ได้ลงท่านไม่ได้มายุ่งเกี่ยวตรงนี้ครับ
โอเคได้ได้ได้
อืม
ครับ
ได้
แล้วจะ
ครับ
ไปแข็งขืนกับดร.อิ่มอย่างนั้น
แล้วจะยังไงต่อเนี่ย
สมัยหน้ายังจะอยู่กับพรรคเพื่อไทยได้เหรอ
เออ
คือผมผมรักและผมเคารพพรรคนะครับผมอยู่กับพรรคมานานตามที่ได้แจ้งไปนะครับผมไม่ได้มีปัญหากับพรรคเลย
อืม อืม อืม
นะครับแต่ว่ามันเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ย
อืม อืม
ก็อาจจะเป็น คนบางคนคนบางกลุ่มหรือเปล่าอันนี้ผมก็ไม่ทราบนะครับ
อืม
อืม
ซึ่งตรงนี้ก็ต้องมามาพูดคุยหาทางออกว่าเออว่ามันเกิดอะไรขึ้นตรงนี้จริง
อืม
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 จะมานัดคุยอืม
ๆนะครับซึ่งซึ่ง ครับ
จะนัดคุยเคลียร์อะไรกับใครเพื่อให้จบเรื่องนี้ไหมคะ
ก็ ยังไม่ทราบเลยครับ
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวดูว่าจะยังไงครับ
อืม
อืม
ครับ
แต่ยังมั่นใจว่ายังจะอยู่กับพรรคนี้ได้นะ
ผมก็รักและเคารพพรรคครับผมอยู่กับพรรคมานาน มาพรรคแรกที่ผมเล่นการเมืองนะครับพรรคแรกที่มาช่วยเหลือประชาชนก็อยู่กับเพื่อไทยครับ
อ๋อ อืม
อืม
และไม่เคยย้ายพรรคไปพรรคไหนครับ
อืม
อ่ะ
อืมเว้นแต่เว้นแต่จะอยู่ไม่ได้ใช่ไหม
ครับ ก็เรื่องของอนาคตก็อีกเรื่องหนึ่งครับผมไม่ทราบว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นในอนาคตต่อไปครับ
อ๋อครับเอ๊ะผมสงสัยจังอีกสิบเดือนก็จะครบเทอมอีกสิบเดือนก็จะเลือกสภากทมเลือกผู้ว่ากทมกันใหม่
เป็นเรื่องของนะ
ครับ
ทางพรรคเพื่อไทยเขาวางตัวใคร
ลงผู้ว่า
ลงผู้ว่ากทมฮะ
ยังไม่ได้มีการพูดคุยรายละเอียดตรงนี้ครับ
ยังเลยเหรอจนป่านนี้ยังเลยเหรอ
อย่างอย่างเท่าที่เท่าที่ผมทราบนะฮะอย่างอย่างอย่างเท่าที่ผมทราบนะเท่าที่ผมทราบแต่ว่าแต่ว่าอาจจะมีการพูดคุยทางฝ่ายบริหารหรือว่าทางพรรคพูดคุยอันนี้อันนี้ผมไม่ทราบครับแต่เท่าที่ผมทราบก็ยังไม่ได้มีอะไรที่เป็นโฟกัสตรงนี้ครับ
อ๋อ
อืม
ผิดปกติไหมครับปกติ
มันสิบเดือนเองอะ
จะส่งใครลงผู้ว่ากทม มันต้องเตรียมตัวกันเป็นปีนะนี่มันเหลือแค่สิบเดือนเท่านั้นน่ะ
ผมว่าตอนนี้เกือบทุกพรรคครับก็ยังไม่มีตัวที่เป็นชัดเจนนะฮะ
อ๋อเหรอฮะ
ไม่ว่าจะเป็นพรรคพรรคอื่นๆเองเนี่ยก็ยังไม่มีชัดๆที่พูดคุยกับเพื่อนสมาชิก
ครับ
ก็คือยังไม่มีตัว
นะครับสอบถามเพื่อนสมาชิก
พรรค
ก็ก็สอบถามกันไปสอบกันมาก็ก็ต่างคนก็ต่างไม่มีคำตอบก็คือยังยังไม่ได้
อ๋อฮะฮะ
อืม
ไม่ได้มีอะไรชัดเจนครับ
ทางพรรคสีส้มเขาก็ยังไม่ชัดเหรอพรรคทางพรรคสีส้ม
คือ ที่ผมถามเพื่อนสมาชิกก็ก็ยังยังไม่มีคำตอบให้เขาก็บอกว่ายังไม่รู้เลยเป็นใคร
อืม หรือเขายังไม่บอก
สุดท้ายเลยจริงๆดร.จรว่ามันแปลกไหม มันแปลกไหม
แปลกไหมครับผมก็คือตามกระบวนการขับเคลื่อนหรือว่ากระบวนการดำเนินการตรงนี้ผมว่า คนที่จะมาอาสา แก้ไขปัญหาหรือพัฒนากทมเนี่ยเขาก็ต้องมีความรู้ความสามารถในจุดนี้อยู่แล้วนะครับแล้วก็มาปรับจูนมาเข้าใจบริบทในการทำงานกทมซึ่งผมว่ามัน
อืม อืม อืม
มันก็สามารถทำได้ครับก็อยู่ที่ว่าตัวบุคคลคนนั้นเนี่ยมี ความเข้าใจแล้วก็มีบริบทขนาดไหนเหมือนเหมือนเราฝึกงานฮะจริงๆเราฝึกงานจริงๆก็สามเดือนก็สามารถดำเนินการผ่านโปร
อ่าครับ ครับ โอเค ไม่
อ๋อ
หรือไม่ผ่านโปรใช่ไหมครับ
แต่แต่ด้วยความเคารพ
อืม
แต่ตรงนี้
แต่ด้วยความเคารพระบบเลือกตั้งเนี่ยมันต้องมีการหาเสียง
ครับ
เออ มันต้องมีการตัดเตรียมเป็นปีอ่ะ
มันต้องมีการ หาเสียงต้องมีการสร้างภาพต้องมีการ
ครับ ครับ
ปรับแต่งภาพลักษณ์หรืออะไรก็แล้วแต่สร้างกระแส
ครับ ครับ ครับ
นี่นี่เหลือแค่สิบเดือนยังยัง
ยังเงียบเชียบ
ยังเงียบเลยยังไม่รู้ว่าพรรคไหนจะส่งใครเลยมันผิดปกติเหมือนกันนะ
ผิด อืม หรือเขาอุบไว้
ก็
เปิดมาแบบเปี้ยงเลย
ครับ มันก็ทุกทุกพรรคการเมืองครับตอนนี้ก็ยังไม่มีใครเปิดเปิดตัวใช่ไหมฮะ
เออ
โอเคได้ครับได้ครับได้ครับ
ครับไม่มีไม่มีใครเปิดตัวแล้ว ทางสมาชิกเองก็ไม่ได้ทราบว่าทางทาง พรรคดำเนินการไปถึงขั้นตอนไหนผมเองก็ไม่ทราบครับ
ค่ะ
ครับ
โอเคได้ครับกราบขอบพระคุณมากครับดร.จร
เอาละค่ะ
ครับ
ขอบพระคุณ
ขอบคุณ
ขอบคุณครับ
ครับ
นะคะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ ดรจรนะคะ สุรจิต พงษ์สิงห์วิทยาประธานสภากทมค่ะ พักก่อนนะ
อีกไม่กี่เดือนก็จะเลือกตั้งกันแล้วนะ
ผู้ว่ากทม
ปรากฏว่าหันมาตีกันเองซะแล้วพรรคเพื่อไทย
ในพรรคเดียวกันด้วยนะ
พรรคเพื่อไทย
ไม่ใช่พรรคอื่นเลย